สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม กดแชร์และกดวิวนะครับ รวมถึงรีวิว หรือว่าทบทวนดูคลิปอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะครับ ผมรู้สึกว่างานพระเครื่องและงานเหรียญสำคัญเนี่ยขยายวงกว้างแล้วก็มีผู้ให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้วิวของเราก็ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ แล้วก็ Subscribe ก็จะ เก้าพัน ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมให้ชมเหรียญที่มีความงดงามและมีคุณค่ามากๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเหรียญวาระสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ห้า ธันวามหาราชนะครับ ปี สามสิบห้า ครั้งที่ สิบหก เนื้อกระไหลทอง จริงๆเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทำด้วยเนื้อกระไหลทอง แต่ด้วยกาลเวลาที่เปลี่ยนไป เหรียญมี ความคล้ำนะครับ เนื่องจากผ่านการใช้งานแต่มีความเข้มขลังมาก เอฟ ซี ดูดีๆนะครับ ตรงกลางเหรียญประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์คุรีราชวงศ์จักรี ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของเหรียญเลยนะครับ จารึกข้อความพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ ด้านบนมีพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ ด้านบนแล้วก็มีอุณาโลมอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎและก็มี ตราภปรนะครับ ซึ่งเป็นพระนามย่อของพระองค์ท่านนะครับ ด้านล่างที่สำคัญเป็นโฟกัสสำคัญเลยคือ มีตราครุฑหรือตราแผ่นดินอยู่ใต้พระองค์ท่านนะครับ เหรียญนี้ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังขนาดไหนนะครับ เพราะองค์ประกอบของเหรียญทุกรายการนั้นสำคัญมากๆนะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลัง เหรียญยิ่งนะครับสำคัญมากๆเพราะประทับพระมหาพิชัยมงกุฎด้านบนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีอุณาโลมอยู่ด้านล่าง มีตราภปรหรือพระนามย่อด้วยนะครับ แล้วมีคล้ายๆหมายเลขห้าอยู่ด้านบน แต่แล้วก็ความห้าธันวามหาราช นะครับ ก็คือหมายเลขห้านะครับ แต่เป็นลายไทยนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่ สิบหก นะครับ และมีครุฑอยู่ด้านล่างอีก ซึ่งครุฑเป็นตราแผ่นดินนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังมากๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความสำคัญมากๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ